สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Alizsa พาเที่ยวนะคะ เย้ วันนี้ตบมือคนเดียวนะคะ คือเพื่อนๆ คือเล่นสไลม์กันอยู่ทางนู้นนะคะนั้นวันนี้หนูก็จะมาขายสไลม์นะคะ ขายทั้งสไลม์จิ๋วสไลม์กระปุก สี่สิบกับสไลม์กระปุก ยี่สิบ ก็มีนะคะ แล้วเราก็จะปิ้งย่างกันด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันปีใหม่เนาะแล้วก็เราก็จะ
เนอะ
มันโน้อะไรตอนนี้ออกไป
เนอะ
แล้วเรา
ดีมากเลย พอดีว่าเป็นเด็กที่
แล้วเราก็จะทำอะไรอีกอะ
แล้วเราก็ ขับรถทิ้ง
เดี๋ยวเราทำอะไรอีกอะปิ้งย่างเสร็จเราก็เล่นสไลม์ต่อ แล้วก็เล่นเล่นๆเท่านี้แหละค่ะ เท่านี้ดูนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาต
กินส้มตำ
เออเนาะกินส้มตำอ่ะงั้นเดี๋ยวขอใส่ผ้าคลุมกันนะคะ
ใส่ผ้าแดกก่อน
แล้วก็ไปเริ่มขายของกันเลยค่ะ สองกระปุกสิบบาทนะคะ
ค่ะ เราจะไปเล่นสลามแล้ว
ซื้อจริงนะคะ ขายจริง ได้ตังค์แล้วสิบบาท
ซื้อสลามค่ะ
จะรับตังค์มาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใช่ อันนี้เราขายของกันสองคนสองคนเนาะแพนเนาะ แต่นู่นไปพัก Oh no!
ส
ขายสลาม เอาไปขายกับแพนเนาะแพนเนาะ แพน
เออหยิบมาอันเดียว เอาหนอ ไปไปไปหยิบมาอันเดียวไปไปไป
ขายได้เยอะมากเลยนะคะวันนี้สลามยักษ์แล้วก็ผสมสีเป็นกลายสลามน้อยๆจิ๋วๆวันนี้เหรอ ลองตัดนี่เหรอ ไหนสลามยักษ์ของแพรอยู่ไหน
สลามยักษ์ สลามยักษ์
สีนี้ไม่ได้ลอก
เออหัวห้องมันไอ้สิ
เนี่ยหัวหอม ว้าว สลามยักษ์ สลาม นั้นสลามกลางเพราะมันไม่อยากฉีก
บอกว่าเสียงไก่ผู้ชาย
จริงเหรอว่ามานี่หน่อย
เสียงปูอาร์ต
ฮะเสียงกูอัดอะไรเหมือนไก่ขนาดนั้น นี้เดี๋ยวเราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ จิ้มกัน ไข่ฟอง อาเสียอะไรจ้าจะบอกว่าสลามยืดมากเลยนะ
สีนี้
เสียงฟูงั้นลองจับดูได้นะว่ามันเนื้อเป็นยังไงห้าบาทจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้าก็ต้องสีชมพู
ห้าบาททำไมเบียดตก
ถ้าคมก็สีชมพูชุดก็สีชมพู
แต่ทำไมอันนี้ไม่แต่ว่าอันนี้สีเหมือน
รองเท้า เหนียวจัง
คล้ายๆนะ นี่ยืดมาก นี่
ว้าว
นี่กระปุกละห้าบาทเองนะคะถูกมากมากเลยนะคะแล้วก็ยืดมากเลย นี่น่าเล่น
หอมอ่ะ หวัดมือแล้วจ้า
เอากระปุกไหมจ๊ะ
เลือกแค่ปะตา
โอเคก็เล็กสี่ กระปุกละห้าบาทจ้า
อุ้ยแต่เล็บสีม่วงกันลงแล้ว
สีม่วงแค่นี้ก็มีนะ
นี่ม่วงนี่ โอ้ยลาเราเลือกคนเนี่ยนะไม่ยอมเลือกอ่ะที่เรามา
อุ้ยอยากพังร้านนะคะ
ลูกค้าฟังร้านแล้วค่ะ เอาจ้าห้าบาท
โอ้ไหนค่ะโอเคจ้า
ไปยี่สิบ
เท่าไหร่เนี่ย
บาท
สิบบาทจ้า
เอ่อสามสี่ห้า
เดี๋ยว
อันพอเลยพอดีว่ามีเยอะเลย
ห้าบาทนะจ๊ะห้าบาทจ้า
เดี๋ยวค่ะไปซื้อนมก่อนนะคะ
บาย นี่เลย ซื้อยี่สิบอันนี้เยอะนะ
ยังไม่ห้าสิบบาท
ฮะ โอ้เดี๋ยว
บ้านหน่อย
เอาเอาเอาสีอะไรจ๊ะ
สี
ผสมก่อน ม่วงก็สวยนะสีฟ้าฟัดมีแล้วนะ
ฟ้า ไม่แพ้เอาไปผสมกับนี่หมดแล้ว
อ่ะอัดมีแล้วก็เอาอีก
นะแพ้
โอเคจ้า
ให้จะด้วย
มาไม่มีตังค์ทอน ขายดิบขายดีจ้าสลามจ้ากระปุกละห้าบาท
เดี๋ยวเราเอาตังค์ให้
นี่
ขนม
จะซื้อเลยไหม
กินไหมแม่ค้า
นี่ค่ะเพราะช่วยขายวันนี้
Oh no!
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
นี่ ไปเลย ขายเลยไหมคะ
ไม่เอา
เอา
จ้ายี่สิบได้สี่อันเลยนะ
สีชมพูอ่อนกับ
เอาไหมตัง
สีส้มสีส้มอยู่ไหนอะสีส้ม
อ้าว
ชมพูอ่อนกับส้ม
ส้มอ่อนก็มี
ส้มไม่ได้ระดับจ้า
ส้ม
นี่อะส้มแบบเนี้ย
ส้มแบบนั้นเหรอ หมดแล้ว
เนื้อ กับ
เนี่ยสีส้มอ่อนมันเป็นอย่างนี้
จ้าจ้า คันขาจังต้องทอนด้วยเหรอ
มันก็ต้องทอนสิ
ถ้าไม่ทอนแล้วจะด้วยเลยล่ะ มากินด้วยเอาไปดีนะรับไปของเธอ
มา
จ้าถ้าไม่ทอนแล้วสิบบาทนี่ก็เป็นไปใช่ไหม
มาเถอะได้
มาเดี๋ยวเราผสมให้ ตรงนี้วางวางวาง
เราก็ซื้อเสร็จแล้วมานั่งเล่นกันนะคะโชว์ด้วย
โอ้สวยมากเลย
โอ้ย
โอ้เลยนะคะมาแล้วจ้า แม่ค้าจ๋ามานี่ก่อนค่ะ ยาวมากเลย อันนี้
ฝากร้านด้วย
ที่ไปรดน้ำทุเรียน
ทุเรียน
เอ้ยไอ้น้องไอ้นี่
อิชาลาม
ตะลำ อืม
นวดแป้งก่อน ต้องไปก่อน อันนั้นแหละ
ฝากขายของด้วยนะจ๊ะครับจ๊อ
กับเพจ้า สลามด้วยสลาม สลามจ้าสลามห้าบาทสิบบาท
นู้มีคนเดินมาแล้ว
ดับ
นู้ลูกค้ามา
ลูกค้าพอฉันเป็นแม่เอ้ยลูกค้าเสร็จฉันก็จะมาเป็นแม่ค้าต่อนะครับ
ขโมยร้านมา
ตบปากเค้กเละ
เดี๋ยวไปซื้อไอ้เอิร์ธนะ
แค่หมัดดูหน้าใครไม่หมัดดูตบ ไม่ได้
ตี
ไม่ได้จะได้ไม่
ตอบ เขาได้ติด
อันนั้นมันสีนะคะไม่ใช่ยืดหยุ่นเอ้ย อะไรวะ
สลาม
ยืดเสลียมเอ้ยสลามนะคะ
ยืดมาก
ของแม่ค้าร้านนี้
ว้าย เขาบอกว่าถ้าเล่นนานๆแล้วก็มันจะแบบไหน ดูนะ
ในนี้ของฉันใหญ่สุด
ด้วยแล้วก็มาปิ้งย่างด้วย
ใช่ทำทั้งสอง
ย่า โอ้นี่มีสีให้ใส่ด้วยเหรอย่ าเองหรือว่าให้ลูกค้า ทอนสิบบาทถูกค่ะ ค่ะนี่ค่ะใส่ด้วยไอ้นี้เลยหอมๆเลย
เห็นหรือยังไอ้หน้านี่ดูยังที่สลัมยักษ์
อลิส อลิสทำคลิปสลามยักษ์ใช่ไหม
ใช่
ฟาฮัด
รามยักษ์คือยักษ์
ทำเหมือนอลิสมาตอนนั้น
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้ก็แค่เมื่อกี้เมื่อกี้เรา
ใครอ่ะ นี่นะคะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ไกลไกลไกล
มาแม่ค้าพร้อมแล้วอย่าเพิ่ง
อันนี้ใส่คิวซาริสบุเรก
ไม่
โอ้โห
อ้าวใครก็ได้
ฟา ฮัด
ตอนนี้นะคะเราก็จะกินส้มตำกันแล้วนะคะเมื่อเช้าคือพวกเราไปขายสลามกันเนาะหน้าแม่ค้าสองคนนะคะแล้วอพอขายสลามจนเหนื่อยนะคะคือในนี้ก็ซื้อสลามกันหมดทุกคนเลยในนี้
น้อง
อ่าเสร็จแล้วเราก็พักปิ้งย่างนะคะปิ้งย่างคือปิ้งย่างเป็นฮอทดอกนะคะเป็นไส้กรอกแล้วก็แบบ
ครีมจ้ะไม่ใช่หรอก
อะไรวะ เป็นฮอทดอกนะคะแล้วก็มีเห็ดด้วยเสร็จแล้วเราก็ตอนตกเย็นนะคะเราก็จะมาจัดส้มตำแซ่บๆกันเลยค่ะ
อันนี้ต้องตำแบบเผ็ดและอันนี้ไม่เผ็ด
เนาะงั้นเดี๋ยวมาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่า เอามาถาม
เอา
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้โอนเนื้อออกกันแล้วนะคะคู่ของเราก็จะมีหนูกับพับโซนะคะ
กาแฟ
แล้วก็น้องยากับนุ้ยใช่ไหม
ก่อน เฮ้
แล้วก็ซีน่ากับณนะคะ ส่วนทับอ่าส่วนฟาฮัดไม่เล่นนะคะ แล้วก็เด็กๆเขาก็จะมากินกันด้วย
เฮ้
อ่าคู่แรกนะคะ ก็เป็นหนูกับฮับซอสแล้วก็จะมาค่ะเลย
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเนาะ
ดูแล้วแบบไหนเล่นใจนี่ ไม่ต้องสงสัยเลยนะ
มีเสียงออกมา
ทำไมอ่ะหรือว่ามันเอาไปทั้งคู่อ่ะหรือว่ามัน เออหรือว่ามันเอาแบบหวานทั้งคู่อ่ะ ทั้งคู่ เออ อร่อยอัพเป็นหัวจะไปหมดแล้วเนี่ย อร่อยมาก
ทำไมหอมแบบนั้นน่ะ
แม่
แบบไม่
ว่าเราวันนี้
เผ็ด
หัว
ใจหมด
เอาซ้าย เอาซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ถ้าขาซ้ายเอาขวาก็ได้
หนึ่งสอง สาม
อืม เผ็ดนักเกิน
เออให้หนักกับพวกนี้ก่อนก็ได้ไม่ไม่ให้ยาก่อนเพราะเราเป็นทาง
หรือว่าเผ็ดทั้งคู่
เราว่าเผ็ดทั้งคู่นะ
เออของเราเผ็ดมากบอกเลยว่าฉันได้อันเผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดเหรอ ต่อไปก็จะเป็นคู่นุ้ยกับ เลียนะคะ เราจะใส่แล้วนะคะโอ้ยตื่นเต้น
ซ้าย ขวา เอา
หนึ่งสองสาม
อ้าวจะได้เผ็ด
ตกลงเลียได้อันเผ็ดนะคะ ดูจากสีก็ดูออก
ทั้งคำเลยนุ้ย มึงหยิบด้วยมือ ใครเอาขวา
เลียเผ็ดมากเลยดูหน้ามันเผ็ดมากเลย
เอา
อ่าคู่ตรงนี้ ให้เอาขวา
ขอนะ ซ้ายของจีน่า น้ำตาลแหละ
อือหือ นะได้อันเผ็ดนะคะดูสี
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่นะคะ คือวันนี้เราสนุกกันมากเลยใช่ไหมทุกคน
ใช่
สำหรับคลิปนี้
สนุกเดี๋ยวมาเที่ยงกับกูเดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย